ขณะนี้เวลาตี 4:24 นาทีนะครับ ผมตื่นนอนแล้วก็กำลังออกเดินทางไปที่ตำบลโดมประดิษฐ์เพื่อไปชมภาพสลักพระนารายณ์บรรทมสินธุ์ที่ลำน้ำโดม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ระหว่างทางก็ยังมืดอยู่เลยนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะต้องไปที่พักนะครับ เพื่อเตรียมตัวออกเดินทาง ก่อนจะเข้าป่านะครับ เราก็ต้องทานข้าวเสริมพลังกันนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าจะต้องเดินทางถึง 12 กิโลด้วยกันนะครับ ไป 12 กิโลกับ 12 กิโล ตอนนี้ท้องฟ้าก็เริ่มสว่างแล้วนะครับ เริ่มเห็นบรรยากาศต่างๆ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 6 โมง 15 นาทีนะครับ เดี๋ยวจะเดินทางไปที่วัดป่าภูวังน้ำจั้นนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ให้เราจอดรถแล้วก็จะเดินขึ้นชมภาพสลักพระนารายณ์บรรทมสินธุ์ครับ บริเวณวัดป่ามีรถจอดมากมายเลยนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลคนกำลังมาสักการะพระนารายณ์นะครับ ซึ่ง 1 ปีมีแค่ครั้งเดียวในช่วงต้นเดือนมีนาคมของทุกปีเท่านั้น ทีมงานของเราก็กำลังเดินขึ้นไปชมนะครับ ผ่านจุดต่างๆ เป็นสภาพบรรยากาศป่าแบบสวยงามนะครับ มีธารน้ำซึ่งเป็นลำน้ำโดมที่ไหลมาจากเทือกเขาพนมดงรักให้บรรยากาศสดชื่นครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาได้ประมาณ 5-6 กิโลเมตรแล้วนะครับ ก็เป็นจุดพักที่ 1 นะครับ ซึ่งก็มีสถานที่ที่ค่อนข้างสวยงามครับทุกคน ลักษณะก็เป็นที่ราบนะครับ มีลำน้ำซึ่งเป็นลำโดมไหลผ่าน ณ จุดนี้เองนะครับ เราก็ได้พบกับเพื่อนที่ร่วมเดินทางมานะครับ เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาประกอบอาหารนะครับ แล้วก็นั่งทานข้าวกันอยู่นะครับ เราก็รีบเดินทางต่อไปนะครับ เพราะว่าภาพสลักนารายณ์บรรทมสินธุ์นี้ถ้าไปช้าก็จะมีน้ำท่วมนะครับ เราต้องรีบไปก่อนที่พระนารายณ์จะจมน้ำนะครับ ไปถึงได้ทันเวลาพอดีนะครับ ตอนนี้น้ำก็กำลังขึ้น ใกล้จะท่วมภาพสลักแล้วนะครับ ยังคงเห็นพระนารายณ์บรรทมสินธุ์อย่างชัดเจนอยู่นะครับ ผมก็เก็บภาพรายละเอียดต่างๆ มาฝากทุกท่านนะครับ ลักษณะก็เป็นพระนารายณ์บรรทมสินธุ์ตะแคงขวา เหนือพญาอนันตนาคราชนะครับ ซึ่งทำเป็นนาคสามเศียร แล้วก็ที่พระนาภีนะครับ หรือว่าสะดือมีดอกบัวทองนะครับผุดขึ้นมา ตามความเชื่อก็คือดอกบัวนี้จะมีพระพรหมประทับอยู่แล้วก็จะสร้างโลกนะครับ ที่ปลายพระบาทนี้มีพระลักษมีซึ่งเป็นชายาของพระนารายณ์หรือว่าพระวิษณุประทับอยู่ ภาพสลักนี้กำหนดอายุในช่วงพุทธศตวรรษที่ 16 นะครับ ซึ่งก็อายุเก่าแก่นับพันปีมาแล้วนั่นเอง คนโบราณก็สถาปนารูปสลักนี้นะครับ เพื่อให้ธารน้ำลำโดมแห่งนี้เป็นธารน้ำศักดิ์สิทธิ์ เมื่อไหลลงไปสู่เบื้องล่างก็จะนำพาความอุดมสมบูรณ์ ความรุ่งเรืองไปสู่ชุมชนด้านล่างนั่นเองนะครับ ก็นับเป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับ ที่เราได้มาชมแล้วก็สักการะองค์พระนารายณ์บรรทมสินธุ์ซึ่งบัดนี้นะครับลำน้ำโดมได้จมองค์ภาพสลักรักษาไว้ ดังพระองค์เสด็จกลับเกษียรสมุทรไวกุลสวรรค์ แล้วก็ผมได้เก็บบรรยากาศเป็นพื้นที่รอบๆนะครับ มาให้ชมบรรยากาศสวยงามมากนะครับ แล้วพบกันใหม่ในปีต่อไปครับ